สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับร้าน mechashop Channel นะคะ วันนี้จะมีสินค้ามานำเสนอ แล้วก็ตอบคำถามในที่คนถามกันเข้ามาในช่องนะคะ ก็จะเป็นสินค้ารหัส เอส โอ พี เป็นหมวดของ Dimmer นะคะ และตอนนี้ก็มีช่างมาแนะนำสินค้าแล้วก็มาตอบคำถามนะคะ ค่ะเชิญเลยค่ะพี่
อ่า ในร้านของเรานะครับ ก็จะมี Product ก็คือสินค้า ก็อยู่ประมาณ หก รายการก็หน้าตาก็ประมาณนี้ ใครอยากดูสเปค หรือจะดูว่าแต่ละตัวสเปคเท่าไหร่นะฮะ หน้าหน้าตา รายละเอียดของสเปคสินค้าเป็นยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท mechashop dot net นะฮะ ได้เลย หรือจะ add add Line ก็ได้ฮะ ไอ ID Line ก็ M E C H A S H O P อ่า ลืม ลืมเติม at sign ด้านหน้า at sign ด้านหน้า แล้วก็ M E C H A S H O P นะฮะ mechashop ก็คือชื่อเว็บของเราเนี่ยแหละ แต่ว่าเติม at sign ข้างหน้านะฮะ สามารถสอบถามทางไลน์ก็ได้ หรือจะโทรไปที่เบอร์ ศูนย์สอง เก้าเก้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่ง ก็ได้นะครับ นี่ฮะ สินค้า หก รายการที่เอามานำเสนอก็จะเป็นสินค้าที่กำลังขายอยู่ณปัจจุบันนะครับ ก็จะมีตัวขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่นะ ทีนี้ผมจะมาบอกแต่ละขนาดแล้วก็การนำไปใช้กับ อุปกรณ์โหลดนะฮะ เบื้องต้นนะฮะ ถ้าใครดูจากคลิปนี้จะนำไปซื้อนำไปเลือกซื้อเอาไปใช้งานกับลูกค้าก็ได้นะครับ ตัวแรกนะฮะ เห็นเป็นตัวเล็กๆ มีสี่ช่องตรงนี้ ตัวนี้ก็เป็น Dimmer นะฮะ เอส ซี อาร์ Speed Control นะครับ ตัวนี้สเปคจะอยู่ที่ สองพัน วัตต์นะฮะ ตัวนี้ volume ในการปรับ speed ส่วนช่องการต่อก็จะมี ถ้าถ้าเราหันหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีสองช่องแรกตรงนี้ก็จะเป็น Input Output ก็จะเป็นสองช่อง อีกสองช่องเหลือตรงนี้นะฮะ การนำไปใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะไปใช้งานกับพวกที่เป็นมอเตอร์กับหรือว่าปั๊มน้ำหรือจะเป็นอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับแปรผันตามค่าความต้านทานนะฮะ
เช่น
ก็เช่นพวกหลอดไฟ หลอดไฟนี่ได้เลยนะฮะ แล้วก็พวก heat sink อ่าไม่ใช่ heat sink ขอโทษที ฮีตเตอร์นะฮะ ได้ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้ สองพัน วัตต์นะฮะ การไปใช้งานจริงๆอ่ะ จะวัดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าใช้มากกว่านั้น ตัวนี้ก็จะร้อน หรือถ้าเป็นพวกปั๊มน้ำอะไร ตัวนี้จะร้อน ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพทุกตัวเลย แนะนำให้ใช้พัดลมระบายความร้อน นะหรือเสริม heat sink ถ้าทำได้นะฮะถ้ามันเป็นโม หรือถ้าจะใช้ตัวกับตัวมันเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลย คือการนำไปใช้งานการเวลาเราเราจะเลือกโหลดอย่างเงี้ยสมมติว่าตัวเนี้ย สองพัน วัตต์ นะฮะ สองพันเราจะตี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อย วัตต์ ก็คูณสองก็จะประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย วัตต์ ก็ถือเป็นสเปคที่เหมาะสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้ ถ้าใช้เกินกว่านั้นก็พวกนี้มันมันจะร้อนคือคือคือโดยหลักแล้วตัวเนี้ย พวกเนี้ยมันจะร้อนอยู่แล้ว คือมันจะไม่เหมือนพวกที่เป็นเป็น พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือที่ที่ พี ดับเบิลยู เอ็ม หรือจะเป็นพวกที่เป็นความถี่พวกที่เขาใช้กันพวกพวกพวกอินเวอร์เตอร์ฮะในการปรับ ปรับอ่าเกี่ยวกับพวกมอเตอร์ในขนาดใหญ่ เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยฮะ มันจะใช้อ่า การการแปรผันตามค่าความต้านทานและก็แรงดันเวลาเวลาเราต่อโหลด แรงดันมันก็จะมีการ drop ลงสวิงอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อ การปรับ ตัวเนี้ยถ้าไปใช้งานจริงนะฮะมันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นข้อเสียของมัน คือมันจะปรับอย่างเช่นว่าเรา เราหมุนตัวเนี้ยฮะทั้งหน้านี้ไปสัก ครึ่งหนึ่งเนี้ย ตัวนี้มันมันก็จะค่อยลดค่อยค่อยลดอุปกรณ์ตัวที่เราจะใช้ลงมาอะไรเงี้ย บางทีมันก็อาจจะเป็นการเป็นเป็นขั้นแบบหยาบๆเงี้ยสวิงหยาบๆเป็นอย่างนี้ไปเลย ครับมันจะไม่เป็นซอยเป็น linear ทีๆอย่างนี้นะ ตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็น หน้าตาของ สองพัน วัตต์ ตัวนี้ เป็นหน้าตาอยู่ ตัวนี้จะอยู่ที่ สามพันแปดร้อย วัตต์ก็เหมือนเดิม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะเห็นตัวเนี้ยมีอยู่สองช่อง ที่จริงมันต่อเหมือนกันนะ ตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้มันจะจะมีสองช่องที่เชื่อมหากันอยู่ระหว่าง input กับ output ตัวนี้เวลาต่อก็เราก็อาจจะจะต้องเชื่อมสาย สาย input กับ output อะเส้นหนึ่ง เอ้ยไอ้โทษทีสาย input กับ load อะเส้นหนึ่งคือต่อตรง และอีกเส้นหนึ่งอะเราจะมาเข้าตรงตรงนี้ ก็คือจะมี อ่า input เส้นที่เหลือกับกับ load เส้นที่เหลือ มันก็จะประมาณว่า อ่า ก็จะเห็นว่าเนี่ยที่ผมว่าการต่อก็จะถ้าบางคนบางท่านนะก็อาจจะรู้แล้ววิธีต่อว่าถ้าเป็นทางเทคนิคหรือมีความรู้เรื่องไฟฟ้าอยู่แล้วก็ก็อาจจะเข้าใจ แต่บางครั้งบางท่านที่แบบมือใหม่นะไม่รู้ก็ก็จะต่อประมาณนี้ ก็ตัวนี้ก็คือสองช่องอยู่ด้านหน้าแบบนี้เห็นไหมก็นี่ผมก็จะวาดเป็นสองช่อง ก็จะเห็นว่า input อยู่ฝั่งนี้ ค่าตรงเส้นหนึ่งไปเลย นะของโหลด ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็จะเข้ามาที่ช่องตรงตรงนี้นะ ขออนุญาตเคลียร์เคลียร์นิดนึง นี่เห็นไหม เข้าตรงนี้ช่องหนึ่งตรงนี้ และอีกช่องหนึ่งตรงนี้ก็จะเข้าโหลดเลย อันนี้คือการต่อของตัวสองช่องแบบนี้ ที่จริงตัวสี่ช่องแบบเนี้ย ที่จริงมันก็จะคล้ายๆอย่างนี้แหละ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็อาจจะทำมาสี่ช่องเพื่อจะให้เข้าเข้าใจง่ายนะ ก็ input output ไปเลยนะครับ ทั้งหมดนะฮะ สินค้าทั้งหมดตรงนี้นะครับ หลักการเหมือนกันทั้งหมดเลยนะครับ หลักการเหมือนกันทั้งหมดเลย เป็น SCR ทั้งหมดนะครับ การใช้งานก็แล้วแต่ แล้วแต่สเปคนะฮะว่าว่าแต่ละอย่างจะเหมาะสมกับโหลดประเภทไหนนะครับ อย่างเช่นอันนี้ สามพัน สามพันแปดร้อย อ่ะ ตัวนี้ สี่พัน วัตต์นะฮะ ตัวนี้ สี่พัน วัตต์ ตัวนี้ หมื่นวัตต์นะครับ เอ้ย โทษ โทษทีครับ อ๋อ ใช่ใช่ ตัวนี้ ตัวนี้หมื่นวัตต์ ตัวนี้หมื่นวัตต์ ตัวนี้ก็หมื่นวัตต์ ตัวนี้สองตัวนี้ ตัวนี้ ห้าพัน วัตต์นะ ออปชั่นของแต่ละรุ่นก็ ก็จะมีแค่เพิ่มเติมมาก็แค่อาจจะมี display โชว์ระดับเปอร์เซ็นต์ครับว่าเรากดแล้วจะให้อ่าลด speed ลงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ดูหน้าหน้าจอได้ บางอย่างก็จะเป็นแบบ volume เหมือนเหมือนเหมือนมาตรฐานของเรา อันนี้ก็จะเป็นแบบเข้าใจง่ายหน่อยสำหรับคนมือใหม่ก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยฮะ เสียบปลั๊ก ตัวนี้เต้า output ก็เสียบปลั๊ก ก็หมุนปรับตัวนี้เปิดสวิตช์แล้วหมุนปรับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีโวลต์โทษทีฮะ โวลต์บอกแสดงสถานะ ตัวนี้ก็ ห้าพัน วัตต์ สนใจก็สั่งซื้อได้
คำถามค่ะ
อืม
ตัวสีฟ้านะคะ
ตัวนี้
อ่าใช่
ครับ
เป็นคำถามยอดฮิตเลยก็คือจะถามจะมีคนสอบถามเข้ามาว่าเหมาะกับมอเตอร์กี่แรงขึ้นไป
ที่จริงตัวนี้
ใช้กับมอเตอร์กับกี่แรงเนี่ยค่ะ
อ่าตัวที่จริงการตรงเนี้ยผมก็บอกในขั้นต้นเมื่อกี้ไปแล้ว การใช้งานเนี่ยแต่ละสเปคให้ดูที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอาง่ายๆนะฮะ การคิดคำนวณของพวกนี้ก็อย่างที่บอกไว้ขั้นต้นว่าให้ใช้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่ออุปกรณ์ ก็คือในในการในการเลือกโหลด ก็คิดง่ายๆก็เอาสเปคของตัวสินค้านะฮะ ลบด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเป็นโหลดที่เราสามารถที่จะใช้ได้แต่ละแต่ละอุปกรณ์ อย่างเช่นตอนนี้อยู่ สี่พัน นะฮะ ลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ประมาณ สามพันสองร้อย วัตต์ ตอนนี้ก็จะประมาณเหมาะสำหรับ สามพันสองร้อย วัตต์ ก็มอเตอร์ก็อยู่ประมาณ สามแรง สามแรงนี่อยู่ประมาณ สองพันสองร้อย วัตต์ ก็อาจจะ ได้ เกือบเกือบสี่แรงถึงห้าแรงประมาณนั้น นะฮะ
สูงสุดได้สี่ถึงห้าแรงใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ ก็ที่จริงลองเอาไปคำนวณดูครับ เพราะว่ามอเตอร์เนี่ย หนึ่งแรงมันจะจะอยู่ที่เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ก็ลองเอาไปคูณดู เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ อ่าเจ็ดร้อยสิบวัตต์อ่าถ้าคูณคูณห้าแรง ห้าแรงก็เกิน ก็จะอยู่ประมาณสี่แรงตัวนี้ สี่แรงห้าแรงใช้ได้ครับตอนนี้ใช้ได้แต่แต่แต่อย่างที่ที่แนะนำ ขั้นต้นเมื่อกี้ว่า ให้หาพัดลมระบายความร้อนมามามาติดตรงนี้ด้วยนะเพราะเพราะว่าเพราะว่าถ้าใช้ไปนานๆน่ะ ตัวนี้จะร้อนมาก ถ้าเป็นพวกมอเตอร์หรือปั๊มน้ำเนี่ย ผมไม่ค่อยจะแนะนำให้ใช้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะตัวนี้ ทุกทุกรุ่นเลยแล้วกันนะทุกรุ่นเลยแล้วกัน ถ้าถ้าเป็นโหลดที่กินกระแสสูงไม่ไม่แนะนำให้ใช้ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมง เพราะว่าอย่างที่บอกครับพวกนี้ มันแปรผันกับคือตัวคือคือคือตัวมันน่ะ จะเป็นเสมือนโหลดโหลดโหลดอ่าภายในตัว เวลาเวลาเวลาเราต่อต่อโหลด มันก็จะเหมือนว่าสมมุติว่าเรามีโหลดสมมุติว่ามีโหลดตรงกับแรงจ่าย ตรงนี้มันก็จะเหมือนเป็นสะพานสะพานไฟที่ ที่ต่อไปไปในในไปในสายเดียวกันไปไปในวงจรเดียวกัน ครับมันก็เลยให้มันก็เลยเกิดความร้อนที่สูงเพราะว่ามันรับภาระของเรื่องกระแสของของโหลดด้วยนะมันก็เลยจะร้อน ถือว่าร้อนอยู่ แต่ บางท่านจะไปทดลอง ต่อยี่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ได้นะเผื่อบางเผื่อเผื่อมอเตอร์บางอย่างแบบใช้แค่ตัวเล็กๆอะไรเงี้ยก็ไปทดลองได้นะเพราะว่าราคาก็ ไม่ไม่ไม่ได้สูงมากครับก็ตัวตัวแต่ละตัวก็ไม่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ก็หลักหลักก็อยู่ ตัวเล็กก็อาจจะประมาณหนึ่งร้อยบาทไปจนถึงไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นะฮะก็สามารถที่จะไป ทดลองทดสอบหรือทำโปรเจกต์กันได้ครับ ตัวนี้ครับผม
อีกคำถามหนึ่งค่ะเอ่อ คำถามเกี่ยวกับ เอาไปใช้กับอุปกรณ์ไฟฟ้า เช่น พัดลม เครื่องซักผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เกี่ยวกับที่มันมีมอเตอร์อะค่ะพี่ พอ
อ่าก็เมื่อกี้ก็ได้อธิบายไปเบื้องต้นอีกครับว่าจะเป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เป็นค่าความต้านทานหรือว่าที่เป็นขดลวด อ่ายกอย่างพัดลม พัดลมบ้านเรานี่ อ่าก็คือคือต้องบอกก่อนนะว่าว่าผมก็ไม่ ไม่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนะฮะว่าว่าว่ามันจะใช้ได้ดีหรือว่าใช้ได้ไหมแต่ถ้าในตามทฤษฎีแล้วพัดลมเนี่ยก็จะถือว่าเป็นมอเตอร์ตัวหนึ่ง คิดว่า อืมไม่เคยลองคิดว่าน่า น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ ใช้กับพัดลมได้อยู่ เครื่องซักผ้าเนี่ย เครื่องซักผ้านี่มันต้องเจาะลึกครับเพราะว่าเครื่องซักผ้าเนี่ยมันจะมี เกี่ยวกับวงจร หน้าปัดที่ control เรื่องเรื่องเวลา การปั่นระบบการปั่นอยู่อันนี้ ผมไม่แน่ใจนะแต่คิดว่าไม่ไม่เหมาะครับไม่เหมาะกับพวกนี้ผมว่าไม่เหมาะกับเครื่องซักผ้าหรือ หม้อหุงข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่จะหรือว่าไอเกี่ยวกับกระทะไฟฟ้าหรือเตารีดหรืออะไรที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนะผมว่าไม่ไม่ไม่เหมาะครับไม่เหมาะผมว่าไม่เหมาะ น่าจะเหมาะกับพวกอย่างที่บอกคือพวกอ่า มอเตอร์ ปั๊มน้ำหลอดไฟหรือ heat sink ที่เป็นอุปกรณ์ ต่อแล้ว เจอเลยต่อแล้วคือว่าทำงานเลยอะไรเงี้ยฮะ ไม่ต้องมีอ่า วงจรอิเล็กทรอนิกส์อะไรมาควบคุมเรื่องเรื่องของตรงนั้นก็คือก็คือว่าถ้าถ้าสมมติว่าเราต่อเชื่อม Input Output ปุ๊บหมุนปุ๊บตอนนั้นทำงานเลยปรับเลยอะไรประมาณนั้นน่าจะเหมาะประมาณนี้นะ ใน ตามที่ผมคิดนะฮะแต่ถ้าท่านใดแบบเคยลองแล้วมันใช้ได้ก็อันนี้อันอันนี้อย่าว่าผมนะ คือคือต้องผมต้องบอกก่อนว่า พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย คือคือผมไม่ไม่ได้เล่นได้ทดสอบหรือว่าทดลองทั้งหมด บางท่านอาจจะไปทดลองในในส่วนของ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 ท่านนั้นได้อันนี้เราไม่ว่ากันถือว่าท่านทดลองได้คือโอเคท่านใช้งานไป อ่าข้อมูลผมก็อาจจะเป็นเป็นกลางๆว่าผมต้องบอกว่าผมไม่เคยลอง แต่ในความคิดผมว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านนี้ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าเหมาะเหมาะกับพวกอย่างที่บอกครับมอเตอร์ปั๊มน้ำหรืออุปกรณ์แสงสว่างหรือว่าการให้ความร้อนอะไรประมาณนั้นครับ
หลอดไฟนี้ก็ต้องเป็นหลอดสำหรับที่ปรับได้ด้วยใช่ไหมคะ
อ่าหลอดไฟ อ่าหลอดไฟที่ พวกหลอด อ่าหลอดไส้ก็ได้นะหลอดอ่า หลอดไส้ก็ได้ครับหลอดแล้วก็หลอดที่ไม่ใช่มีเป็นเป็นวงจรอ่ะ ถ้าเป็นหลอดพวกพวก แอล อี ดี ก็จะเป็นหลอดที่อ่าวงจรตรงนั้น dim ได้เออโอเคใช่คือจะเป็นหลอดพวก หลอดตะเกียบ
อือฮึ
อ่าหลอดไส้ทั่วๆไป หลอด แอล อี ดี เนี่ยมีบางรุ่นที่ใช้ไม่ได้ก็คือต้องดูที่ที่ที่ตัว driver เพราะ แอล อี ดี เนี่ยรู้สึกว่าจะมีต้องต้องมี driver ว่า driver ในการขับให้หลอดมัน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 สว่างเราต้องดู driver ตรงนี้ด้วยว่า มันสามารถที่จะ dim ได้ไหมถ้า dim ได้ก็ ทำได้นะก็ประมาณนี้ครับ
อ่าแล้ว อุปกรณ์พวกนี้ค่ะ ปรับอันนี้จะเป็นไฟ เอ ซี เนาะแล้ว
ใช่
มีคำถามก็คือว่าถ้าจะไปปรับใช้กับไฟ ดี ซี ประมาณร้อยโวลต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอจะได้ไหมคะ
ก็ก็อย่างที่ท่านทราบนะครับ ลูกค้าทราบว่าตอนนี้ใช้กับ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ถ้าจะไปปรับใช้กับ ดี ซี อันนี้มันไฟคนละแบบกันนะ กระแสตรงกับกระแสสลับนะฮะ อันนี้ใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ ปรับใช้ไม่ได้นะครับ ต้องใช้แต่อุปกรณ์ เอ ซี อย่างเดียว ไฟกระแสสลับอย่างเดียวนะฮะ สำหรับนะฮะ การตอบคำถามก็ผมก็ได้ตอบทางในเพจครับที่ อ่า อ่าส่งข้อความหรือว่าทักมาถามในเพจนะ ก็ตอบไปแล้วเมื่อกี้ให้ให้ข้อสงสัยนะครับ ถ้าอยากมีคำถามอย่างอื่นก็ลองครับแชทมาในเพจนะพิมพ์มาเดี๋ยวท่านจะมีน้องทีมงานนะครับ เข้าไปตอบให้กับทางลูกค้าทราบนะฮะ ส่วนสินค้านะฮะ อันนี้เป็นแค่สินค้ารูปร่างลักษณะของจริงตัวอย่าง ส่วนเนื้อหาในการเจาะลึกนะฮะ ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท mechashop ดอท เน็ต นะฮะ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์สอง เก้าเก้าสอง เจ็ดศูนย์เก้าหนึ่ง นะฮะ เบอร์มือถือเนี่ยก็จะเป็น ศูนย์แปดแปด หกสามสาม หกสองเจ็ดห้า แล้วก็ ศูนย์แปดเจ็ด ศูนย์สองสอง เจ็ดเจ็ดหนึ่งห้า ฮะ แล้วก็ Line นะฮะ Line อ่า Line ไอ ดี เนี่ยจะเป็นตัว at sign นะฮะ mechashop ชื่อเว็บเลย สะกดให้อีกทีแล้วกันนะ ตัว at sign แล้วก็ตัว M ตัว E ตัว C ตัว H ตัว A แล้วก็ S H O P อันนี้ Line ส่วน Facebook ก็เป็น mechashop เลยนะฮะ ไปค้นหาได้ สินค้านะครับ ก็สามารถสอบถามเข้าไปในบริษัทโดยตรงได้เลยนะฮะ อยากได้ตัวไหนก็ให้เขาทางเซลล์ผู้ขายแนะนำอีกทีนะฮะ ท้ายนี้นะฮะ ก็ใครที่ชมคลิปนี้อยู่นะฮะ ถ้าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ แต่อันไหนที่แบบลูกค้าแบบว่าอ๋อ อ่า มีความรู้อยู่แล้วก็ ก็ถือว่าดูไปแค่เป็น เป็นแนวทางนะ อันไหนที่ผมอาจจะมีข้อมูลผิดพลาดหน่อย อันนี้ผมต้องขออภัยด้วยนะ อันนี้เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นที่ผม อ่า ได้รับแล้วก็ศึกษามาเบื้องต้นนะฮะ ใครที่มีความรู้แน่นหรือว่าเก่งกว่าอันนี้ก็อย่าว่าผมแล้วกันนะ สุดท้ายนะครับ ใครอยากให้รีวิวสินค้าตัวไหนนะก็สามารถ ลงรายละเอียดในด้านล่างคลิปได้ว่าอยากได้ตัวนี้ แต่ว่าเป็นสินค้าของทางร้านนะฮะ เดี๋ยวสินค้าตัวอื่นนี่ผมผมบางทีผมผมไม่รู้นะฮะ แต่อันไหนที่ผมสามารถที่จะเอามารีวิวได้ ผมก็จะมาทำรีวิวแบบนี้อีกนะ ยังไงสุดท้ายผมก็ขอบคุณมากนะ ครับผม ครับผม